กับออตตี้จนจบคลิปเลยนะคะ ขึ้นมาชั้น 2 แล้วนะคะ บนชั้น 2 ค่ะจะเป็นโซนห้องนอนทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ห้องนอนนะคะ ห้องนี้ค่ะจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ มีขนาดกว้างขวาง จัดไว้เป็นเตียง King Size แบบนี้นะคะ วางไว้เป็นเตียงขนาดใหญ่ได้สบายๆเลยค่ะ มีโต๊ะข้างเตียงพื้นที่ใช้สอยต่างๆนะคะ และที่สำคัญค่ะห้อง Master Bedroom นะคะ มีระเบียงส่วนตัวให้ด้วยนะคะ สามารถออกไปนั่งรับลมชมวิวได้ค่ะ ถัดมามุมนี้ค่ะซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นโซนแต่งตัวนะคะ ไว้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังจะมีค่ะ built-in ตู้เสื้อผ้าเป็น closet ขนาดใหญ่ค่ะ หน้าบานนะคะ สวยงามเป็นกระจกสีชานะคะ คงความเรียบง่ายแต่หรูหราค่ะ แล้วก็ขวามือของออตตี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะคะ เดินเข้ามานะทุกคนมีขนาดที่แบบกว้างขวางมากนะคะ แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ตรงนี้เป็นซิงค์ล้างหน้าทำจากหินอ่อนค่ะทุกคน แล้วก็ห้องอาบน้ำค่ะมีขนาดที่กว้างมากนะคะ สามารถวางอ่างอาบน้ำเพิ่มเติมได้ค่ะ ถัดกันจากห้อง Master Bedroom เมื่อสักครู่นะคะ ห้องนี้เลยจะเป็นห้องทำงานนะคะ หรือใครอยากจะเปลี่ยนเป็นห้องอะไรก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ อย่างห้องนี้ค่ะทำไว้เป็นห้องทำงานนะคะ เผื่อเป็นไอเดียว่าโอเคเรามีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้ว อีกห้องนึงอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอาจจะทำเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ได้นะคะ ห้องนี้ค่ะมาพร้อมกับระเบียงส่วนตัวเหมือนกันนะคะ ก็สามารถออกไปนั่งรับลมชมวิวตรงนั้นได้ค่ะ ต่อไปนะคะ